มันได้ยินเสียงเหรอ หรือยังไง
มาร้องเพลง นี่แม่เพลงนี่นี่นี่เพลงนี้คือแบบ
อะไรอีก
นี่เป็นจุดชมปลาโลมานะฮะ สะพานแดงนะฮะ พาไป ชมจุดชมวิวสะพานแดงนะฮะ ที่ตำบลโคกขามเทียนทะเลนะครับ สาวๆ
ใช่เหรอไม่ให้
จุดชมวิวนะฮะสะพานแดงนะฮะ สมุทรสาครนะฮะ
ไหว
ไปยืนดูสวยมากเลยสาวๆไปยืนลูก ไปยืนหน่อยลูกไปยืนเร็วๆ ไปยืนด้วยกันนะสาว ไปยืนลูกไปยืนเร็วๆ ไปยืนก่อนเลยลูก หันหน้ามาเร็วๆ หันหน้ามาสาว
โอ้จะกินปลาหมึก
สาวๆหันหน้ามา จุดชมวิวสะพานแดงนะฮะ สาวๆ จุดชมวิวสะพานแดงนะฮะอันนี้พาสาวๆมาชม จุดชมวิวสะพานแดง ดูปูดิ ปูเยอะแยะเลย พาสาวๆมาดูปูนะฮะ ชมวิวนะฮะ ที่จบชมวิวเทียนทะเลนะฮะบนโคกขามฮะ เทียนทะเลนะฮะสวยมากครับ เป็นเรียบชายหาด
ไปดูตรงโน้นดีกว่าปะ
ดูมีนกด้วยนกอะไรวะเนี่ย เป็นสะพานสีแดงนะฮะ ทอดยาวสู่ ทะเลนะฮะ สวยมากครับวิวตรงนี้
ปูก็ดูก็เห็นนะมันออกมาจาก
มีน้ำลง สาวๆ เห็นปูไหมสาวๆ นี่ไงใส่แมสอ่ะ น้ำลงครับตอนนี้ วิวสวยมากครับ ว้าวทะเลทะเล พามาเที่ยวทะเลกันนะฮะ
อ่าเมื่อแอลเห็นจระเข้ไหม อันนี้เห็นจระเข้ เพราะปลาที่อยากลงไปอ่ะ
อากาศเย็นสบาย ลมเย็นสบายมาก เย็นไหมครับสาว
ป๋าป๋าดูดิ ป๋า ป๋า
น้ำแห้งนะฮะ เห็นปูเดินเต็มเลยนะฮะ
อามาจิกาหัดตัวล่ะ แม่หนีพ่อเร็วๆแม่ไปก่อนเลย
แล้วแม่งโชว์กัน
บ๊ายบายที่โฟ
นี่ไปก่อนเร็วๆหนึ่งหนีพ่อจับพ่อไว้
สาวๆรอด้วย สะพานแดงนะครับวันนี้พาสาวๆมาเที่ยวสะพานแดง จุดชมปลาโลมานะฮะ จุดเด่นที่นี่คือสะพาน เดินชมวิวเป็นสีแดงทอดยาวเลียบชายทะเลนะครับ สวยมากครับอันนี้น้ำลงนะฮะ เป็นสะพานปูนนะฮะ มีรั้วเป็นไม้สีแดง ทอดยาวไปริมชายหาด วิวสวยมากครับเย็นสบายฮะเลียบชายหาด เทียนทะเล นี่น้ำลงนะ เป็นสะพานปูนนะฮะทอดยาวเลียบชายหาดนะ เดินไปได้ นี่ก็จะย้อนแสงนะ อากาศกำลังเย็นสบายตอนนี้บ่ายกี่โมง
ไม่ต้องจับตัวตัวจะก็ไม่ต้องมอง ไปมาแล้วก็จับก็จับ วิ่งหนีเลยอี พูดมากเรา วิ่งไปก็วิ่งกลับไม่ไปเรียกมันเหนื่อย มาดิ แม่ปลาปล่อยไม่เนี่ยแม่มอน
สาวๆวิ่งมาโน่นแล้วครับ สาวๆสนุกมากนะฮะวันนี้
แล้วโฟล่ะ
นี่มาแล้วแต่เลยปะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเออ บอกว่าแม่จะ
เออเดินเข้าไปกัน
ไปไกลมาก
อากาศกำลังเย็นสบาย
เอ๊ะปูตัดปูห้าประตู
นะครับ
แถวนู้นน่ะเยอะมากแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีอ่ะ
นี่แหละ น้ำแห้งตอนนี้น้ำลงนะฮะ
มีปลาจีนด้วย เยอะมากๆนะ เยอะมาก
บรรยากาศนะ ส วยมากครับ
อยากไปเก็บปูหรือเปล่าปะ
ลมเย็นสบาย
ไม่น่าจะเซลฟี่นั่นแหละ
อืม
อยากได้ปูจริง
ฮะ ตัวที่ไหนครับ
ฮะ
ปูที่ไหน
นี่ไง
นี่เหรอลงไปเก็บปูในนี้นะ
ใช่
เยอะมากนะเนี่ย
ไม่อยากเขาลองไปเก็บกันอ่ะ
ปูทำไมกล้ามมันเป็นขาวๆเขาเรียกปูอะไร
ปูม้า
ใช่ปูม้าเหรอ
ไม่รู้
กล้ามขาวๆนะ เนี่ย
อยู่นู่น
เซลฟี่อะไรเนี่ย
อยากไป
มีร้านอาหารขายด้วยนะฮะ
เก็บไป อยากได้ตุ๊กตา น่ารักอ่ะ แม่แพนด้าจิ๋ว อยากอยากได้เพนกวิน อยากได้เพนกวินอยากได้กระต่าย
สาวๆสนใจตุ๊กตานะ
อยากได้ตุ๊กตาตัวเล็กมากเลยนะ ตุ๊กตา
ตัวเท่าไหร่
เพนกวิน
ตัวเท่าไหร่
เพนกวินด้วย หนูอยากได้ตัวเล็กแค่ไปจับปูก็ได้หนูหิวน้ำด้วยตอนเนี้ย เธอพาหนูไปกินน้ำหน่อย แม่ช้าจัง หนูร้อนแล้วนะ ฮะ ลองใส่ดูแม่โอ้ไม่ใหญ่มาก แม่ลองอันนี้ดิ อยากได้เพนกวิน
หน้าเครื่องล็อกรถ เอากุญแจมาเลย
บัตรใช้ได้เหรอ
ไม่ได้
อะไร เอาอะไร สาวๆสนใจตุ๊กตา
พ่อป๋า
หือ
น่ารักดีนะน่ารักดีนะเอาไหนไปฟัง
สาวๆสนใจหมวกนะ
โอ้ยลืมบอกให้อันเอาไปเก็บรถเมื่อกี้
สาวๆได้แล้วครับหมวกคนละใบ ไหนโชว์ดิได้หมวกอะไร ใส่เลยลูก เลื่อนยังไม่เป็นเลย สาวๆซื้อหมวกกันนะครับ
สุดท้ายฉันก็ได้ถือ ฉันลืมเอาไปคืน กินอะไร
น้ำ
กินไหม
หมดเลยอ่ะทุกคน
สาวได้หมวกคนละใบแล้วฮะ
เอาน้ำก่อนไหม
ไม่ใส่ดีๆล่ะหนูได้แล้วก็ ใส่ไว้ตรงคอ
นี่แบงค์พัน แบงค์พัน
เท่อะงั้นนะ
เป็นชาวนาก็แปลตลกอะ
โอ้ยมันตลกแล้วลูกอันเดียดตลกกันเลย
มานี่ตั้งอยู่นี่
สาวๆเริ่มหิวแล้วฮะ ไหนคะโอ้โหเท่มากยืนได้ยืนดิหันหน้ามาถ่ายรูปหน่อยดิใส่หมวกด้วย เดี๋ยวเราหันหน้ามา น้องเคสหาลูกหันหน้ามา
ใส่ถูกไหมเนี่ย
หันหน้ามาก่อน น้องฟางโฟทำอะไรลูก
พ่อจะได้กลับบ้านนอกไหมอ่ะ
มาหันหน้ามา
อยากกลับบ้านนอกมาก
หันหน้ามาถ่ายรูปก่อนเลยเดี๋ยว มาถ่ายรูปก่อนหันหน้ามา หันหน้ามาก่อน หันหน้ามาเสมาลูก
ๆฉันที่แบบ
หันหน้ามาดีๆ
แล้วเขาไม่หัวเราแบบ
นึกว่าพระเอกนึกว่านางเอกหนังอ่ะรู้ทั้งวันฟันทั้งเรื่อง ตัดอ้อย
แล้วกลับใช่ไหม
กลับแล้วนายบอกจะไปหาคุณ
นึกว่าดาราแสดงหนังเรื่องรู้ทั้งวันฟันทั้งเรื่อง
นี่จะไปจองกับคุณนะจ๊ะ
คนตัดอ้อยสองน่ะเคยดูไหม
สาวมาจ้ะ
ไม่ว่าไข่
สาว สาวหิวนะฮะ ได้ลูกชิ้นมาแล้ว
ได้นะคุณ
ได้อะไรครับ
ไข่ได้ไข่ นะกินไข่ดีกว่า
ไข่ลูกสาวทอดเหรอ ไข่มา
ไข่นกกระทา
คนละถุงละถุง
ถือให้หน่อย ตัว
ไข่ไดโนเสาร์ทอด
แม่ เอาเลย
ด้วยจ้ะ ขอกินน้ำกินน้ำอ่ะ
เออที่แม่เอาพูดแก้วอยู่ข้างหลังมันจะถ่ายวิดีโอ โอ้ไม่บอกอ่ะ
อ๋อแต่เดี๋ยวอันขาขาต้นไม้นะ
เจ้าขังทำไม
ชุมชนใส่หมวก
เอ๊ะ
ไหนอ่ะ เอาแก้วมาใส่
ฮะ
นี่
นี่เดี๋ยวมัน
พ่อ
ฮะ
อันนี้หอยไหมอ่ะ
ระวังลื่น ใช่
หอยอะไรอ่ะ
ฮะ หอยนางรมไง
อุ้ยเก็บได้ไหม
แม่ยังจะเอาเลย
แม่ แม่ เดี๋ยวเราจะปล่อยมันไปนะ
เคาะเอาไงเขาเอาหินเคาะเอา
พี่จุม
สาว มันมีต่อมันอยู่เลยเออเขาเอาไปกิน ไหนโชว์ดิ โอ้เคาะเอา ไหน
ใช่เหรอโอ้ใช่
เออนี่เขาแช่เอานะ
แต่ยังว่าแมนปานนี้ก็ได้
เอาแก้วมาอัน
โอ้
อันเพิ่มแข็งร่วมกันเอาแก้วมา
เคาะเอานะ
พ่อเอาแก้วมาใส่
แม่มีใช่ไหม
ใช่ใช่นั่นไง
ใช่ไหม
เออ
ใช่
ใช่ไหม
อันนั้นเปลือกมันลูก
เปลือกของเนี่ย
พ่อเอาแก้วมาวาง
แน่นี่นะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เออใช่ใช่ใช่วางไว้วางไว้วางไว้แป๊บนึง
เคาะหอยนางรมมีเนื้อด้วยนั่นน่ะ
นี่เรามาหาอ่ะอันด้วย
นี่ก็นะที่แม่นได้นี่
เขาเคาะเอา
อาชีพเก่าเขาตัวนี้
นี่ก็แม่น
โอ้หลังต้องเอาค้อนมาทุบแล้วเนี่ย
เอาก่อนมานั่งบ่
ค้อนมานำเลย ค้อนหอยนางรม
ใส่เยอะไหมเอาน้ำไว้
ว่าแม่นี่จะเน่า
สาวๆระวังเลื่อนนะลูก ฮะ น่ะเลอะเลยเห็นไหม สาวๆก็เคาะหาหอยนางรมนะ
มีน้ำออกมา
นี่ตัว
ถ้ามันมีน้ำแสดงว่ามันมี
นี่มันต้องเอาตัวริมๆน้ำหน่อยอยู่บนเชือก
เยอะ
หอยกันนะ
นี่
โอเค
โน่โน่ใส่แก้วนี่
โอ้เยี่ยม มีตัว
ตัวนี้ฉันได้ใหญ่กว่าเพื่อน
สาวๆ คนเดินฮะ อันนั้นเปลือกมันหรือเปล่าลูก
ตัวไหน
ส สาวฮะ กระเทาะหอยแมงภู่กันนะฮะ
ลุยลุย
เอ๊ะโปเอาขึ้นเอาไอ้นั่นมาให้แม่
จะไปหาหอย พ่อดูรองเท้าได้ไหม
ระวังเลื่อนนะลูก ส่วนมากมันเกาะที่หินนะลูก
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ที่เป็นเปลือกนี่แหละใช่หมดเลย
พ่อใช่ไหมเนี่ย
อืม
แน่ใจ
อืม
ใช่ ไม่เราเอาลองเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนเดี๋ยวไม่เปล่าแม่เอาไปแกงมา เดี๋ยวมากินด้วยพ่อ
ใช่
มันเหมือนก้อนหินเลยเนาะพ่อป๋า
ใช่ สาวกระเทาะหาหอย
สนุกมาก
แมลงภู่กันนะฮะเต็มเลยฮะหอยอะไรเขาเรียกหอยอะไรหอยนางรมไม่ใช่หอยแมงภู่
จะพาเรามาเที่ยวมาที่นี่ดีกว่า
หอยนางรมนะฮะเต็มเลย ตอนนี้ เราพาสาวๆนะฮะมาเที่ยวที่
พ่อใช่หรือเปล่าอ่ะ
สะพานแดงนะฮะ จุดชมปลาโลมานะฮะที่เทียนทะเลนะ อะไรลูก สาว
ใช่ไหมเนี่ย
ๆหาหอยนางรมใช่ลูก มาเก็บหอยนางรมกันนะสาว
มาแล้ว
ๆบรรยากาศเย็นๆนะฮะ สวยมากครับที่นี่ เป็นสะพานสีแดงฮะ
ใช่หรือเปล่า
หืม เพาะหอยกันนะฮะตอนนี้
หาเอาเลย มันบางครั้งมันก็ไม่ได้อยู่ในหินก็วางไว้อยู่
อะไร ต้องหอยบาทนะลูก
ไหนพ่อหาขึ้น
นี่แหละใช่หมดแล้วเนี่ยที่เป็นตัว
เห็นไหมเนี่ยเขาทำงานทำการ
โรงงานผลิตหอย
โรงงานผลิต
หอยอะไรนะแม่หอยเชล
นางรมนะฮะ
หอยนางรมลูกไม่ใช่หอยเชลล์
โชว์หน่อยโอ้เหนือนะลูกอ่านโชว์หน่อยดิ โอ้ของแท้นะ
มีเพลงฟังพร้อมเฮาพอได้เบิดมือมือนี่
แม่ฟังฉันบอกอะไรให้
พนักงานถูกนะครับ <laughs> โอ้ยได้ยิน
อ้าวนี่ไง
มันมีแถบวัตถุตัวเลยเนาะ
เออ
ที่เป็นตัว
น้ำหูตะคืนนี่นะน้ำหูตะลงเด้
อืม
ร่วมเบิง
ถ้าเจ้ากินพร้อมได้ทุบแล้วไปกินพร้อมได้
นี่ใช่ไหมอ่ะ แม่ ใช่ไหมอ่ะ
ใช่มั้ง
เนี่ย
ใช่
สาวสาว ต้องเลื่อนนะลูก สาวสาวเล่นเละกันแล้ว
สนุก
ดูเลยเท้าโอ้ย เล่นโคลนกันแล้วสาว
แต่ก็เหมือนกันแหละ
จุดล้างอันนี้
ทางนา ไปดิปะ มาล้างได้ไหม
ถูออกดีๆ
มาแล้ว แม่ย้ายย้ายที่ปะแม่ปะ ย้ายที่ดีกว่าแล้วมันต้องมีวันนี้ได้เอาไปกินแน่นอนจ้า แม่เรากินสดๆได้ไหม เราอะ เรากินสดๆได้ปะ ย้ายที่ค่ะย้ายที่ ไปเยอะอยู่นะวันนี้ ล้างตรงนี้ไอ้โฟใกล้ๆหอยแครงคุณวะ ว่าจะไม่สะอาดมากเลย โอ้นี่
อะไรครับ โอ
หอย้
หอยนางรมนะไหนเอียงดูดีๆหน่อยดิ หอยนางรมนะฮะ อากาศกำลังดีฮะคนมาเดินเที่ยวเยอะอยู่นะฮะสะพานแดงนะฮะ จุดชมปลาโลมาที่เทียนทะเลนะครับ อากาศดีมาก สาวๆหาหอยกันนะครับ เล่นด้วยสนุกกันใหญ่เลย
น้ำมาน้ำลูกน้ำมาน้ำ
ใครบอกว่าหนู
โดนหนูทำไมไม่ล้างรองเท้าล่ะลูก
ถ้าอยากกิน เราต้องได้กินเยอะกว่าคนอื่นนะ เราเป็นคนเก็บดูหน้าไว้
หอยนะฮะ กำลังเทาะหอย
ไฮส์ไฮส์
หอยนางรมสดๆเลยนะฮะ
นี่ฟันอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังมันกระเด็นใส่ฉัน นี่แม่นมาด้วยเนี่ยเนี่ย
เทาะหอยกันนะฮะ
มันจะเข้าตาฉันนะ มันน้อยอันค่ะมันอยู่ทั้งเครื่องนะ โอ้ หน่อยโคตร นี่เห็นหรอปะลูก
นี่ไง
นี่หนูเนี่ยคอได้แล้วเนี่ยมันเป็นหอยก็ได้เนี่ย พ่อเป็นบ้านนอกบันพ่อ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 ของกี่เละ พ่อก็ทำพี่
เหรอ
นี่ว่าแม่เฮ็ด
มันอยู่สูงเกินจะมี
แม่
เด้เด้
แม่
ได้หินไหมแล้วได้หินไหมแล้ว
มันต้องลงไปตามๆผมมันจะ
โอ
นี่ไง้
ทำไมตัวใหญ่จังนะใครท้อนี่
อุ้ย
ทำไมได้ตัวใหญ่จังหนู หนูท้อเอาเหรอ
ใช่
พ่อหนูเจอแล้ว
ตัวใหญ่มากฮะหอยนางรมนะฮะ
พ่อ เจอแล้ว
ไหนลูก
ได้แผลสองแผลเย้คุ้มมาก คุ้มมากเลย
โอ้สาวเทาะหอยนางรมกันแล้ว
ได้แผลกลับบ้าน เย้
เย็นแล้วนะครับตอนนี้เราสายยังไม่ยอมกลับกัน กำลังสนุกกันเลยนะฮะ
ดูนี่ตัวบางใหญ่
เดินหาหอยไหน ไหนโชว์ดิ ว้าวหอยนางรมนะฮะ
นะลูกเห็นยัง
ไปกลับยังข้าวสาว
นู่นน่ะเดินไปข้างหน้ามีแอ่งน้ำไปล้างไป
ล้างเท้ากันไปกลับแล้วค่ำแล้วลูกไป
มีโปรแล้วแหละ
สาวกำลังสนุกกันนะฮะ
โอ้ลูกใหญ่จัง เอาเดี๋ยวข้าจะเอาหินนี่
ไปไปไปล้างเท้ากันไปเร็ว
โอ้ยไม่เอาปลาปุ๊บปุ๊บ ไม่ตัวใหญ่เดี๋ยวพ่อ
มันจะเละไหมเนี่ย
นี่แหละแล้ว พอได้ออมอยู่หรอก
อุ้ย
สาวๆได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับ
บรรยากาศเย็นๆนั่งรถกลับบ้าน จะได้ไม่ร้อน
ได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับ
คุ้มไหมถามจริง
ค่ำแล้วครับ
ได้บาดฟ้าดูบาดแผล
หืม
พ่อ
มันเรียกพุ่งจ้าจ้าเลยนะ
เนี่ยกันแหละน้องคุณเนาะเนี่ยแล้วคุณน้ำเลือดพุ่งจากเลย
ไม่เหมือน
แล้วก็อย่างนี้ด้วยเนี่ยเอามานี่น้องดิจะกินให้เป็นไง
ช้อนช้อน
เมนูวันนี้นะฮะ
มันต้องตักกินทั้งอันเลยแล้วก็กินกับผักกระถินอ่ะอร่อย
นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
เอิม
ยำหอยนางรมนะฮะ
หอยนางรมนี่เราหาหาเองนะส่วนหนึ่งนะ
ใช่ไหม หาเองกับมือเลยเหรอ
ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งซื้อ
ที่สะพานแดงนั่นเหรอ
อร่อยมาก
อันนี้เขาเรียกหอยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ฮะ นี่เขาเรียกหอยอะไร
หอยสัง
หอยสังนะฮะ
อร่อยไหมเว้ยแม่
นี่มาจากเทียนทะเลนะวันนี้
อร่อยมากมันเหมือนสุกเลยอ่ะมันไม่เหมือนดิบอ่ะ
นี่หอยแครง
เอาอย่างนี้ออกสมๆว่ะ
หวานมาก
กินแล้วมันสิสมซ่าลิ้นแลบเลย
เหรอ
เหมือนมันต้องเอาอย่างสักอย่างนี่แหละออก
ที่สัง
อืม
คือเอากินแล้วมันซาหลินมันวะ
น้ำที่มึง
ยำ
เป็นแบบ
มอมหมดเลย
ทำไมต้องหมมหมด
ไม่รู้
ยำหอยนางรมนะวันนี้
การจะแกะ
มันมีช่วงหนึ่งเล็กๆดอกน้อยๆเนี่ย
เมนูหอย
ยำถึงแปะมันหนีแบบซ่าไปเลย
หอยแครง
สุดๆอ่ะ แล้วเราหัวมันอ่ะ